ออกกำลังกายเบาๆเข้ากับจังหวะเพลงก้าวไปสำหรับคลิปนี้มาฝึกทำมาจำท่าดิบทั้งแปดท่าไปด้วยกันก่อนนะคะเพื่อนๆช่วงที่หนึ่งนี้เราจะทำทั้งแปดท่าที่ท่าละสี่ครั้งก่อนนะคะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ตามด้วยท่าที่สองซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่สามซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่สี่ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่ห้าซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่หกซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ท่าที่เจ็ดซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่และท่าสุดท้ายท่าที่แปดซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สามและ สี่ แปดท่าก็มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆรอบต่อไปเราจะทำทุกท่าที่แปดครั้งเลยนะคะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ต่อกันด้วยท่าที่สองค่ะ ซ้าย ขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดท่าที่สามค่ะ ซ้าย ขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปดต่อด้วยท่าที่สี่ค่ะ ซ้าย ขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ต่อด้วยท่าที่ห้าค่ะ ซ้าย ขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ท่าที่หกค่ะซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด ต่อด้วยท่าที่เจ็ดนะคะ ซ้าย ขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ และท่าสุดท้ายท่าที่แปดค่ะ ซ้ายขวานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆท่าดิบทั้งแปดท่าสองรอบนะคะ ลองฝึกทำจำท่าดูค่ะ